มากกว่า1ทศวรรษที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครก่อกำเนิดจาก 5 วิทยาเขตแห่งตำนานการศึกษาที่ยิ่งใหญ่ของไทย วิทยาเขตพณิชยการพระนคร ที่นี่คือโรงเรียนพาณิชยการแห่งแรก ต้นแบบพาณิชยการของไทย วิทยาเขตชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ศักดิ์ศรีแห่งตำนานช่างเสื้อบุรุษไทย วิทยาเขตโชติเวช จุดเริ่มต้นแห่งตำนานคหกรรมศาสตร์สืบสานการช่างสตรี วิทยาเขตเทเวศ ปฐมบทแห่งครูช่าง ครูผู้สร้างตำนานครูอาชีวศึกษาของเมืองไทย จากรากฐานช่างกลพระนครเหนือก้าวสู่การเป็น วิทยาเขตพระนครเหนือ สร้างช่างมืออาชีพของประเทศไทย ในปีพุทธศักราช 2549 วิทยาเขตเดิมทั้ง 5 แห่ง ได้รวมกันจัดตั้งเป็น มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร จัดการเรียนการสอนเป็น 9 คณะ ก้าวปัจจุบันและก้าวต่อไปคือการก้าวสู่มหาวิทยาลัยแห่งโลกดิจิทัลหรือ Digital University เพื่อตอบสนองโครงการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ ณ วันนี้ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร เราคือผู้นำในโลกแห่งการศึกษาวิชาชีพระดับสากล บนพื้นฐานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่มีคุณภาพเพื่อสร้างบัณฑิตให้มีความสามารถพร้อมเข้าสู่โลกอาชีพ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีชั้นนำด้านการผลิตบัณฑิตมืออาชีพ